สบายดีป้าลุงสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับดูรับชมช่องแม่บ่าวลุง ช่องบ่าวลุงบรรณาโทษโทษ มื้อนี้ แม่บ่าวลุงมาเก็บมะเขือกับพ่อบ่าวลุงมื้อนี้ อืมหาก็ได้สอบหนึ่งสอบไปพี่น้อง เปิดเขือก็มีแต่หมาบากใหญ่ ตัวนี้หาก็ได้ทางหนึ่ง ทางหนึ่งตัวนี้ ตัวนั้นสอบหนึ่ง สอบหนึ่งกับทางหนึ่ง ทางนั้นพอบอลูกยังเก็บอยู่ป้าดเถอะพอ ทางนี้เป็นด้านมะพริก มะเขือพอ ก็จะแล้ว แล้วนี่คือจะได้สองสอบ ป้าด
มาเกิดมานี่เขาสิเห็นเขาสิเว้าเขาเจ้านี่มาเก็บ
แม่น
เจ้าขึ้นเขามาเก็บเขาสิเว้า สบายดีพี่น้อง
แม่น
มาเก็บมะเขือซอยนะเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้มาเก็บมะเขือซอยแน่พอบอลุงอ่ะ โอ้เล่นกระซุกเลย
มะเขือก็ กำลังดกพี่น้องเอ้ย
เครือกำลังเป็นหมากใหญ่กำลังดกว่าซั่น
แม่น ฝนตกฝนตกมาเมื่อคืนนี่
แม่น
ก็เลยบ่ได้ฮดช่วงนี้มันก็
ฝนตกมาเมื่อคืนแล้วขี้ต้มหมกลอกหมกแรกอยู่
แม่น
น้องเอ้ย
กำลังกำลังอันน่ะหมามันก็กำลังเงินนี่นะนี่โอ้
แม่น
อ๋อ
โถ่
กำลังงามๆพี่น้องเอ้ย
หมาบางใหญ่พี่หมาบางใหญ่แถวนี้พอบอลุ่มพอบ่เก็บเอาให้เบิด
ใส่
น่ะ
ใบมันหกพี่น้องเอ้ยหาบ่เห็นใส่นี่บ่
แม่น
นี่
แม่น
ใบมันนั่นใบมันงามหลายแล้วมันบัดนี้มัน
แม่น งามหลายพอ
งามดีโล
ฝนตกแห้งบ่ได้หดน้ำมันมีแต่ขี้ต้มหมกลอกหมกแรกอีกนะ เห็นบ่พี่น้องพอ มันตกหมกเช้านี่นะมันมาคืนมาเช้านี่ สี่โมงเช้าฝนตก
เจ็บหลังปวดแอวพี่น้องเอ้ยกลเมื่อยๆ
ปวดเจ็บหลังปวดแอวว่าซั่น
ว่าอั่น เก็บช่วงแรกๆนะก็ได้อันสองแถวต่อกระถางหนึ่ง
แม่น
แต่ว่าอันช่วงนี้นะมันเก็บเก็บไปแน่แล้วมันก็เลย บ่ค่อยหลายไปได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ฝากในเด้อพี่น้องเด้อฝากใน
แม่น
ขอบบุญขอบคุณฝากกดติดตามให้แน่พี่น้องเอ้ย
ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บ่าวรุ่งบรรณาเด้อพี่น้อง
นี่ได้ก็คงขอโทษขออภัยอย่าด่ามากันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เปลี่ยนให้บ่าวลุงเพิ่นดำเนินการต่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
แม่น
ช่วงนี้เพิ่นบ่อันน่ะเพิ่นติดธุระก็เลยฝากแม่เป็นตากล้องให้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ฝากกดติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
ขอบบุญขอบคุณ
ช่องเดียวกันช่องแม่บ่าวรุ่งแล้วก็ช่องบ่าวรุ่งบรรณาช่องเดียวกัน
ว่าว่าเขาว่า เขาเปลี่ยนแผนช่อง ลงชื่อช่อง มีช่องเดียวนี่นะ ว่าตัวนี้มันเบี้ยน้อยเบี้ยใหญ่มันก็เลยล่องกัน
แม่น ตัวบ่ทันเป็นก็มี
ล่องกันคุ้มกับท่านมีมา
แม่น พอบ่ลุงเก็บบ่ให้เบิดจัก เทื่อ หมาบักใหญ่
โอ้บ่เห็น บ่เห็นเลยพี่น้องเลย มันหกลาย
หกมันบางใบมัน มันงามก็แล้วใบมันปก
เก็บไปขายจักสิได้กิโลละจักบาทเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
เก้าสิบ
สิได้โกกิโลจักบาท
ถ่ายถ่ายมันเห็นคนเลย
เก็บเก็บเก็บ โลเท่าไรก็เอาพอได้ใช้
พอได้เงินเงินซื้อบัตรเติมเงิน
แม่น
พอได้เงินซื้อบัตรเติมเงินพอได้อันมาถ่ายอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่ง
แม่น
เบิ่งหัวเบิ่งสวนเบิ่งวิถีชีวิตนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
ถ่ายวิถีชีวิตแต่ละมื้อแต่ละวันให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็บ่ได้มีหยังมากมายหรอก
แม่น
ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม
แม่น
ขอให้รวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นพร้อมทั้งพ่อบ่ลุงบ่เก็บมะเขือ
รวยขายมะเขือพี่น้องเอ้ย
<laughs> รวยขายมะเขือบ่
ขอให้รวยๆเด้อมื้ออื่นไปขายมื้ออื่นเช้าขอให้มันมานนะพี่น้องเด้อ
แม่นไปขายมื้อเช้า ขอให้มันมานว่าซั่น
ขอภาวนาเอาใจซอยกันนะเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น โอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆ แข่งพ้นมาเศร้าเลยเป็นวัดล่ะ
พักกล้องพักกล้องกัน
สวัสดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
เก็บมะเขือ
วัสุกุสุคนสุหมองสุบอน
แม่น
อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไสก็แล้วแต่จุดใดๆของโลกก็ขอกราบคำว่าสวัสดีสบายดีเด้อพี่น้อง
แม่น
มื้อนี้ก็ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวลุงบ้านนาพี่น้องเอ้ย
เก็บมะเขือนำกัน เด้อพี่น้องเก็บมะเขือซอยแม่บ่ลุงแม่
ขอให้จะดราม่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เปลี่ยนจากช่องแม่บ่าวลุงแล้วมาเป็นช่องบ่าวลุงบ้านนาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางนี้กะ
ช่องเดียวกัน
ทางนี้กะเฮ็ดนำกันคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็ฝาก ฝากให้แม่อัน เป็นตะกล้องให้ ถ่ายอยู่หัวอยู่สวนเพิ่นเพิ่นไปธุระ กับทีมงานพี่น้องเอ้ย
บ่ลุงมีสองช่องกัน
โอ้เก็บ เบิ่งมันคักเด้อยันมันบ่นั่น
เบิดที่แล้ว
นี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย สวนมะเขือส่วนทั้งพุ่นอาจสิเป็นมะพริกมันอยู่ไกลอาจสิบ่เห็นปานใดพี่น้องเพราะว่ามะเขือมันต้นมันงามมันสูงหลาย โอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
มาเด้อไผได้มะเขือขนมมาได้
ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน
ขาดก็พัง แม่จะดีนะ
สุขุสุคนสุหม่องสุบอน บ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ภายในแล้วก็ต่างประเทศร่วมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องฝั่งไทยนำเด้อพี่น้องเด้อ ที่เขามาติดตามรับชม ส่องบ่าวลุงบ้านนาพี่น้องเอ้ย กำลังขมุกขมุมกับมะเขือเก็บมะเขือจะไปตลาดมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย
แม่น กินไปเด้อเดียวอีกสอง
ลงมาตั้งแต่บ่ายสองโมงพี่น้องเอ้ยเพื่อสิเก็บแล้ว
แม่น
ป่านนี้ก็ยังบ่ได้แล้วนี่พี่ยังสนพี่พี่ ยังบักหลายหนึ่งพอ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย ฝนตกเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ยพอดีเข้ากับ
เนี่ยเรามาเช่าพ่อมาคือ
เมื่อเช้านี่ก็ตกเมื่อคืนนี่ก็ตก พอดีเขากับช่วงฤดูเพิ่นต้องการน้ำพี่น้องเอ้ย เขียวชอุ่มเลย ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ ทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกแห่งเสียแห่งใจพี่น้องเอ้ย ที่เขามาติดตามรับชม ก็อย่าลืมกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุญขอบคุณล่วงหน้า เอาไว้ไว้นะที่เพื่อสิแล้ว กองก้นกองดากก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นก็ไปเก็บมะเขือ ไปเก็บผู้ถ่ายกล้องก็ถ่ายทั้งหลัง แม่นเลย
ลุยต่อพี่น้องเอ้ย เก็บก็ บ่ได้เก็บซุมื้อดอกพี่น้องเอ้ยพอรอเพิ่นให้เพิ่นใหญ่ ประมาณ มื้อสองมื้อจึงได้เก็บเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอัน คันเฮาสิเก็บหมาก มันบ่เบ่งบ่นะไปก็มันก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยขายได้แต่ว่ามันมัน มันเสีย เพราะว่าขายเป็นกิโลได้พี่น้องเอ้ย กิโลละห้าพันกีบก็สิคือเงินไทยก็สิตกอยู่ประมาณสี่สิบ เออบ่แม่น จักบาทวะ
สิบกว่าบาท
สิบกว่าบาทพี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยว่าผิด ประมาณสิบห้าบาทพี่น้องเอ้ยกิโลหนึง เพื่อสิได้กิโลหนึงก็บ่หลายหนึงเลยพี่น้องเอ้ยหลายเติบ ถ่ายยาวๆไปเลยพี่น้องเอ้ย ส้มบรรยากาศยาวๆน้ำกันเลย ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่เขามาติดตามรับชม ขายมะเขือก็ขอให้รวยขอให้รวยเนาะพี่น้อง สาธุมื้อเช้านี่ไปขอให้ได้ขายไวๆเด้อ อย่าไปให้อดหลับอดนอนคือมื้อนั้นเด้อ
รวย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 
มื้อนั้นไปโอ้ยเพื่อสิได้หลับได้นอนพี่น้องเอ้ย ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่ง จนยันฮอดหกโมงเช้าหกโมงกว่าพี่น้องเอ้ย จึงได้มาฮอดเฮือน โอ้ยขายยากขายเย็นลีหลอ กะแนวใดกะยามันพี่น้องเอ้ยมือยากมือง่ายแต่ก็ต้องสู้ บ่เป็นหยัง ขอให้มีแนวขายพี่น้องเอ้ยพอได้กินได้ใช้ในครอบครัว จุนเจือครอบครัวเล็กน้อย มาเฮานี่ก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่าวรุ่งพี่น้องสบายดีคลิปหน้าพบกันใหม่